ที่เห็นนี้นะครับคือภาพบรรยากาศของผู้ที่มาร่วมเล่นน้ำวันสงกรานต์ที่ตำบลคลองกระเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ การจราจรติดยาวประมาณ 2 กิโล จุดที่ผมยืนอยู่นี่คือบริเวณหน้าโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะครับ ถนนสายหลักที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอสามง่าม แต่ว่าถ้าใครหลงมาก็ติดยาวเลยนะครับ